ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ในเกม Minecraft กับผมตันนะครับ ซึ่ง Minecraft ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แจก Add-on โหมด Hardcore นะ ก็ดูจากเลือดเขาให้ทุกคนดูนี่สิ อ้ายมองทะลุโลกได้ป่ะ โอ้โหก็เนื้อหาในวันนี้คือ Hardcore นะ Minecraft Hardcore ซึ่งเราก็ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะนะ เฮ้ย ปรับอะไรไม่ได้เลย ปรับได้แต่พวกนี้นะ ก็การที่เราจะเล่นแล้วมันขึ้นรูปหัวใจแบบนี้ เราต้องเปิดพวกนี้ไว้ ซึ่งเวลาเราตายเนี่ยเราก็ไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาเลยมาดิครับก็มาดิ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 ตีผมดิโอ้ยโอ้ยเจ็บแรงแรงแรง นี่อยากโดนตีโอ้โหโอ้โหเอะ นี่ครับจบเกม คุณไม่สามารถเกิดใหม่ในโหมด hardcore ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะนะ เนี่ยครับมันจะไม่มันจะเด้งออกแบบนี้เลยดู โอ้โห ไม่สามารถเล่นได้จริงๆนะครับ เพิ่มความท้าทายระดับ God นะครับ ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปผมนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ชอบมากๆกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน